การให้ทำเป็นงานยอดนาทาน,าน,น,านทังมดท่านสาธุชนพุทธบริษัตททั้งหลายวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องการฝึกพิพิคุยานต่อวันนี้แล้วได้พูดตามแบบและวิสุทธิมรี่พระพุทธโคสาจารย์ท่านตรัส รือว่ารถเจนาไว้ความจริงท่านก็นพูดไว้เป็นสองหน <c oughs> ว่าตามแบบฉบับที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าทธิกรรมไมก่าบุคคลคือว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุย,ยานมาในการก่อน <c oughs> ก็ต้องฝึกกันแบบนั้นถ้าไม่ฝึกกันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ด้ความจริงกว่าจะได้ก็แสเขิน ก็เป็นการเริ่มต้นจริงๆกว่าจะคลําภาพไฟพบเป็นคนนานก็จะทรงได้เป็นคนนานรู้สึกว่าต้องใช้กําลังใจเข้มแข็งมาก <c oughs> แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ของหนักเราไปกินเหล้าเมายาเสียลำบากยิ่งกว่านั้น ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปก่อเรื่องก่อราวไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผู้หญิงยิงเรือไปเที่ยวบามันหนักกว่านั้นมาก <c oughs> ไปทาการเมสไม่ช้าจาันไปทําอธทินาทานลักขโมยของเขาไปโกหกหมดเทศอารมณ์มันหนักกว่านี้มากนั่นเป็นอารมณ์ของความชั่วทําไมเราจึงทําได้ตอนนี้เรามาทำในด้านอารมณ์ของความดีก็ไม่ต้องลงทุนอะไร จะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ทํางานก็ได้อยู่ที่ไร่นาสาโธก็ได้มันอยู่ที่ไหนก็ได้เดินอยู่นั่งรถอยู่นั่งอยู่เป็นเกวียนนั่งอยู่บนหลังควายนั่งบนเครื่องบินนั่งอยู่ในเรือดำน้ํานั่งในเรือรถก็ทําได้ทุกอย่างทุกขณะไม่เห็นว่าแปลกไม่มีความจําเป็นไม่ต้องเลือกที่ไม่ต้องเลือกเวลาไม่ใช่ว่าเวลาที่จะสร้างสมาธิ ต้องไปนั่งคาามาดเข้าสมาธิแต่มือซ้ายมือขวาซ้อนมือซ้ายตั้งกายให้ตรงถ้ายังมีท่าอยู่แบบนี้แล้วก็นานกว่าจะได้กินดีไม่ดีชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสจะได้กินเลยเพราะว่าท่ามากเกินไปเราเป็นนักปฏิบัติเพื่อความเอาจริง ไม่ต้องไปห่วงท่าเราห่วงอยู่ที่อารมณ์ใจเป็นเรื่องสำคัญนี่สำํำหรับท่านพุทธโคสาาจารย์ท่านพูดไว้อีกในหนึ่งว่าถ้าบางคนที่เคยได้ทิพจุขยยานมาในการก่อนข้ดนี้เวลาปฏิบัติไม่ยากคำว่าไม่ยากา็อะไรเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเพ่งนั่งเพ่งอะไรให้มากมายนะัก เพียงได้เห็นแสงไฟจิตจับแสงไฟนิดหนึ่งพอใจในแสงไฟเห็นสีขาวพอใจในสีขาวเห็นแสงสว่างจิตพอใจในแสงสว่างอารมณ์เดิมมันก็เข้าวรวมตัวนี่ที่ที่ด้กล่าวว่าบาร,รมีของเราความดีของเราที่สร้างสะสมไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอก เมื่อได้สร้างเารามีสะสมมาทึงเสียสงไขกำไรแสงกลับมันรวมตัวกันทีละน้อยละน้อยแล้วมันก็มากตอนนี้จะเห็นได้ว่าพระธรรมคาส่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนนี้เป็นจะปรากฏจริงคือนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดเคยได้ทิพยุอยู่ยานมาในการก่อนตัวอย่างนี้มีเยอะ มีเยอะเห็นแสงสว่างเห็นสีขาวเห็นแสงไฟพอใจเกิดขึ้นเป็นอนมันได้ทิพย์คุยานเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเด็กผู้ชายสองคนที่บิดามารดาพามาหาอายุเจ็ดขวบทั้งนั้นเด็กผู้หญิงก็อายุเจ็ดปีเด็กผู้ชายก็อายุเจ็ดปีสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้คุณพ่อ เป็นนักเจริญพระกรรมฐานเอานางสีน้องพ่อปานเป็นครูเพื่อก่อนที่ท่านจะนอนท่านก็ภาวนาว่าพุโทโธนั่งสมาธิตามสมควรนี่ลารูกสาวท่านก่อนจะหลับท่านก็บอก,กบลูกสาวของท่านให้ภาวนาว่าพุโทโธถักสามคำเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ชจางเถอให้เธอว่าพุโทโธก็แล้วกัน <c oughs> แต่ลูกสาวก็ดีเป็นเด็กดีเมื่อคุณพ่อบูชาพระเธอก็บูชาบ้างคุณพ่อกราบพระเธอก็กราบบ้างคุณพ่อบอกให้ว่าพทุทโธเธอก็ว่าพทุทโธก่อนจะหลับว่าให้ได้ยินให้คุณพ่อได้ยินเสียงสามครั้งแล้วเธอก็หลับ <c oughs> จะหลับหรือไม่หลับเธอจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเด็กสำหรับท่านพ่อก็นั่งเจริญพระกับฐานตามปกติ มาวันหนึ่งเวลาที่ท่านพ่อให้เกน,นอนแกก็นอนให้แกว่าคาว่าพุโทโธสามครั้งแกกว่าคุณพ่อเข้าใจว่าคุณลูกสาวเล็กหลับแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิแกก็ลุกขึ้นมาถามคุณพ่อว่าทําอะไรต่้นคุณพ่อบอกว่าพ่อจเจริญกรรมาฐานพ่อทําสมาธิพ่อนั่งภาวนาว่าพุโทโธคุณลูกสาวก็อยากจะทําบ้าง ก็เริ่มทําคุณพ่อก็สอนให้ว่านั e, like ne, die, <c oughs> ks, ่งแบบนี Test ้นะลูกนะพับเพียบคนได้คาตมายก็ได้เวลาให้ใจเข้าลูกนึกว่าพดเวลาเวลาให้ใจออกลูกนึกว่าโทเพียงเท่านี้ลูกจะว่าได้แบบนานนี่ไม่นานก็ตามใจอยากจะเลิกอะไรก็เลิกความจริงท่านพ่อรู้สึกว่าเป็นคนดีมาก สำหรับคุณลูกสาวนั่งอยู่สักห้านาทีก็นอนต่ว่าเธอนอนนะ่ะเธอไม่ได้นอนหลับนอนคอยคุณพ่อเลิกพอคุณพ่อเลิกแล้วเธอก็ลุกมาคุยกับคุณพ่อว่าเมื่อกี้นี้นั่งภาวนาว่าพุทโธพุทโธเห็นพระท่านมาอง์หนึ่งท่านพาไปเที่ยวที่ไหนตัวที่ไหนก็ว่าไปตามเรื่องคุณพ่อก็สงสัยคุณลูกก็ยังอ่านหนังสือไม่ออก เด็กอายุห้าปีก็พอจะอ่านได้บ้างแต่ก็ไม่มีเวลามาอ่านหนังสือหลวงพ่อปานเธอพูดถูกต้องทุกอย่างทั้งจุลามนีเจดีสถานเวสยันะวิมานอะไรต่ออะไรก็ตามบ,บางทีก็พูดในหนังสือนั้นไม่มีเธอก็พูดที่ในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดคุณพ่อก็ไม่รู้สึกแปลกใจมาแปลกใจที่หนังสือเธอไม่เคยอ่านแต่เคยเธอพูดถูก แล้วต่อมาคุณพ่อก็พามาพบอาตมาที่วัดอาตมาก็ได้แนะนำท่านท่านพ่อบอกว่าอย่ายุ่งนักไม่ชาจะถูกปิดเพราะว่าเธอถ้าขืนถามสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามแนวธรรมอารมณ์ของเด็กจะเฟือฉเจนั้นก็ขอให้ยับยั้งการไต่าถามเสียเรื่องการเชื่อหรือไม่เชื่อไว้ในใจจะรู้สึกว่าท่านพ่อหรือท่านแม่จะเป็นท่านแม่จะไม่ค่อยเชื่อนัก จะหาว่าอารมณ์เป็นอุปาทานก็เลยต้องทัดทานไว้ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยเธอไปแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุเพียงเจ็ปีครับเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นทั้งหมดถ้าตะเลาะเบาแวงกันแต่ก็เลือกแล้วเธอก็ไปพูดให้เหตุให้ผลเหมือนผู้ใหญ่แนะนำเด็กแต่วความจริงเธอเป็นเด็กแนะนำผู้ใหญ่ ก็ทำเอาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรับฟังเธอเชื่อเธอนี่จะเห็นว่าคุณธรรมที่เคยได้มาแล้วในการก่อนเมื่อมาประทะเข้าเป็นแค่นิดเดียวผลก็ปรากฏทันทีการสั่งสมบรมีของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงสำหรับเด็กผู้ชายโคู่แฝดสองคนนั้นก็เช่นเดียวกัน คูยใหญ่มักจะลองเธอที่เล่นซ่อนหาเธอก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกเขาถามว่าทำไมไม่สนุกบอกว่าเล่นให้ผมไลไเห็นแบบนี้จะสนุกที่ไหนเล่นให้ผมไม่เห็นบ้างดีกว่าหมดท่าคูยใหญ่ซ่อนเท่าไรเด็กก็เห็น <c oughs> มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเด็กก็เห็นนี่เป็นการหนึ่งนี่เป็นของเก่าติดตามมา แล้วก็มียอมผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเขตนี้จะต่อกับจังหวัดสิงห์และจังหวัดเชียนาทเป็นจุดสามเส้าโยมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูไฟไม่ได้เพ่งกับสินไม่ได้เพ่งอะไรทั้งหมดท่านอาจารย์ให้พิจารณานามรูป ไปเรียนกับท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามและนามรูปก็ตามแต่ความจริงไม่ได้ผิดอะไรทั้งก็สอนถูกจะไปหาว่าถ้าทาอะไรเข้าใช้ภา,าวะคือว่าใช้สิ่งที่กล่าวมามันไม่เหมือนกันแล้วก็ของคนนั้นผิดของคนนี้ผิดอันนี้เห็นจะต้องเป็นคนพูดผิดจะผิดได้ยังไงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับอารมณ์ใจเป็นสําคัญ ไม่ใช่เรื่องของวา,อาจาที่กล่าวมาเป็นสำคัญอาจารย์ก็สอนเรื่องรูปนามรูปนามนามรูปท่านสอนก็ว่ายังไงบ้างก็ไม่ทราบเขาแต่มาไม่ได้ใส่ไม่ได้ไล่เลียงแต่ว่าคุณโยมเท่าพุนนี้เวลาหลับตาลงไปเห็นภาพพระพุทธรูปแจ่มใสทุกวันไปปรึกษาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่า เอหนั่นเห็นแยกเป็นภาพเผื่อเลยจะเป็นนิมิตเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษไม่ตรงกับความมองหมายในะวิปัสสนาญาณวารูปนามแต่ถ้าว่าคนโยมถ้าพูดนี้เวลาภาวนาวารูปนามทีไรคิดถึงรูปนามทีไรรูปพระก็ปรากฏขึ้นทุกวันแทนที่อย่างอื่นจงำทั้งเป็นภาพติดใจอยู่ตลอดเวลา พระพระพุทธรูปยิ่งแจ่มใสขึ้นทุกวันยิ่งมีความผ่องใสสวยสดงดงามไปที่ชื่นจะตาชื่นใจใครจะทัดทานยังไงว่าภาพนี้จงอย่าติดเพราะเป็นนิมิตหลอนแกก็ไม่เชื่อถึงเชื่อภาพก็ไม่ไปในที่สุดสามเดือนผ่านไปเวลาการออกพรรษาก็กลับบ้าน <c oughs> ก็มาเจอพระอาจารย์เด็กๆบทพึงพรรษาเสร็จ <c oughs> ไปรู้ษาหาหรือท่านแต่ความจริงพระอาจารย์องค์นั้นก็ทันถือว่าเอาตำรับตำรามาช่วยกันสอนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์แต่ได้ว่าใครเข้ามาถามก็บอกว่าตำราว่าอย่างนี้พระองค์นั้นว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ว่าอย่างนี้อันนี้ของท่านไม่ผิดแบบนี้ในหนังสือเขากล่าวว่าพระพุทธเจา้าสันตัิว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ของผิดนี่พอมาหาพระองค์นั้นมาถามว่าเอฉันท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามเนี่ยมันไม่ไปสักทีไปไปไม,มาๆก็นั่งไปนั่งเจอไปนั่งพบเอาพระพุทธร,รูปเข้าทุกทีจะทำยังไงท่านพระอาจารย์องค์นั้นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโยม เป็นการทดลองกอันอาตมาก็ยังไม่ได้อะไรก็เป็นผู้ฝึกใหม่เหมือนกันที่มาแนะนำกับญาติโยมพุทธบริษัทที่มารักษาอุโบสถก็แนะนำกันตามตำราแต่ว่าตามตำราเราได้ยินมาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่พระท่านพูดท่านบอกว่า,าพาตีปรายกฏเป็นรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ให้ใช้คำภาวนาวา่าพุทโธตรงไปเลยทีเดียวคุณโยมพูดเท่าก็ใช้คำภาวนาวา่าพุทโธจับภาพพระเวนี้ภาพพระเริ่มแจ่มใสามากต่อมาใครพูดปรารบกันถึงเรื่องอะไรในแดนไกลแสไงไกลภาพอันนั้นปรากฏกับคุณยายหรือคุณโยมพูดเท่าเสมอเท่าก็ปรารบเรื่องบุคคลที่มีชีวิตอยู่เต ก็นั่งฟังอยู่ด้วยก็ถามว่าคนนั้นเขารูปร่างอย่างนั้นใช่ไหมคนนี้รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงถ้าก็ปรารบก,กันถึงคนตายคุณโยมก็ถามว่าก่อนจะตายเนี่ยคนนี้เขามีอาการอย่างนี้ใช่ไหมขณะที่ยิงยังดีๆอยู่มีปฏิปทาแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็ตรงตามความเป็นจริง ในรบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงหรือท่านนักปฏิบัติทั้งหลายขึ้นชื่อว่าปัจจัยเดิมที่มีมาอยู่ก่อนที่พระพุทธโคสาจรยกล่าวว่าถ้าเคยได้ทิฏฐิยุยานมาในชาติก่อนชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธินิดหนึ่งของเก่าเดิมก็จะเข้ามาถึงตัว ็เช่นกับเด็กทั้งสามคนกับคุณยายผู้เฒ่านี่หนึ่งนี่เรียกว่าของเก่าแลนนี้เราก็มานั่งคุยกันต่อไปว่าการเจริญเพื่อผู้ที่ประยุคยานนะจำเป็นไหมว่าต้องใช้กับสินทั้งสามด้วการความจริงแบบปฏิบัติในการเจริญทิพยุคยานี่มีมากไม่ถือว่าจำเป็นเสมอไป ถ้าจะมาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิตอนไหนก็ได้มันก็จะผิดเพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในชาตก่อนเป็นอันว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อนว่าถ้าต้องการเจริญที่ปยูคุยานก็เพ่งไฟเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่างนี่ตามแบบฉบับอีกในหนึ่ง านไม่ใช่อารมณ์เพ่งท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าเมฆขจิตมีในหนึ่งเรียกว่าเมฆดันเมฆดั่นเนี่ยอาตมาไปอ่านแล้ว่านในชีว่าเมฆดั่นก็ได้แก่อโลกาสีนั่นเองแต่ใช้ชื่อไปเรียกเมฆดัน่นเขาเลยทะเลาะก,กันนาทีกนี้ ไปดูแล้วท่านบอกว่ามีอะไรตัวไรบูชาอย่างละเจ็ดหมดแล้วก็เพ่งภาพอันใดแสงสว่างข้างหน้าวนาวนา่าอโลกสินังแล,แล้วแอบไปชื่อว่าเมกดันอันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพญายโยคาวาจรทุกท่านถ้าเวลาท่านอ่านตรราแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อย <c oughs> ชื่อเก่าวเขาดีๆเรียกว่าอโลกสินกสินแสงสว่าง ตำราเชบ,บับดันท่านบอกว่าเมฆดันก็กลายเป็นคนยกเมฆก,กลายเป็นตำราแบบอื่นไปนี่เรื่องการตั้งชื่อตั้งเสียงน่ามีความสำคัญมากมันก็ยากอยู่เหมือนกันเมฆดันก็คืออโลกสินนี่อันอันที่ียกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นเมฆขจิตท่านภาวนาว่าพุทธังเมฆนิมิตจ,จิตตังมาอาโอ ังเมฆยะค่นี้มิจิตตังอ,อุอามะสังคังเมฆค่นิ้มิจิตตังอามาอ,อกุกอันนี้ถ้าเรียกว่าเมฆขจิตแล้วฟังคำภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆความจริงคำภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าท่านมีอารมณ์แจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆขมาบางัง หาเมทีไหนมาบาังพระองค์ก็ไม่ได้เพราะธรรมที่องค์สมเด็จพระจอมตายรวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมเบียเศษมีสภาพแจ่มใสไม่มีเมทีไหนจะมาบังสังคังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรมรมวิเศษเป็นอรหันต์ไปแล้วก <c oughs> ็ <c oughs> มีอารมณ์จิตใจผ่องใสเหมือนกับแก้วประกายพลิกไม่มีเมฆมาบาังแต่ว่าทำไมตํรราไปเรียกว่าเม่ขจิต ดูต้องว่ากันตามจริงแล้วบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรมทานรวมรวมพระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์มะอุอุอมะอามะอุหมายความไม่ยังไงาตมาไม่ทราบไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนะการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ท่านไม่ใช่อะไรฉันใช้คำภาวน,นาอย่างเดียวให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจ,จิตตังมะอุธรรมังเมฆนิมิตจ,จิตตังอุอมะสังคังเมฆนิมิตจ,จิตตังอะมะอุให้ภาวน,นาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับภาพนิมิตใดๆทั้งหมดเทว่าไปตามสบายว่าไปตามนี้คาถาบทนี้ ให้ทรงจิตอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการกจิตทรงตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย <c oughs> มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมากกระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใดดีไม่ดีรู้ก็ตั้งหวยเลขลอตเตอรี่เนรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอก คนที่ได้มาจากกําลังฌานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปพล้นใครแต่ความจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเพราะไม่เกิดประโยชน์บางทีถึงทายไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของใต้ลมผ่าทายถูกต้องหมดทายถูกต้องกระทั่งลมให้ใจเข้าออกและโรคภายในกายทายถูกหมด โรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนี่เป็นอันว่าทิ่ปยคุยานนี้วิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสายไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตาน,นี้กล่าวมานี่เป็นการแนะนำกันประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำอย่างไง ก็เป็นอันว่ารักษากำลังใจให้เป็นสมาธิยาวแบบไหนก็ได้นี่ก็อาตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ห้มันจริงจังสักแบบหนึ่งถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิพยุุยานมันแค่เกิดทิพยุุยานก็เกิดยังไงยังไงก็ต้องเกิดแน่เหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเล เดินทางไปสายนั้นมันต้องลงทะเลแต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเลและก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไงมันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุดไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อล้าม,มากก็หยุดสักชั่วคราวมันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ตั้งใจข้อนี้อุปมาชั้นใดท่าจะให้อาตมาวินิจฉัยก็ต้องขอวินิจฉัยว่าการเจริญทีิพยคุยานขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิตเพราะว่าคนที่ได้ทิพยคุยาน ที่ไม่เคยผ่านกาสินสามมาเลยนี่มากมายเหลือเกินภาวน,นาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆก็มีทิฏฐิโหยานแล้วก็มีหลายท่านเอากรถาพระระเจกพะพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายังเป็นตน้นเอาไปภาวน,นาเพื่อความอยู่เป็นสุขเพราะว่าท่านกล่าวว่ากรถาบทนี้มีลาบมาก ใครที่ภาวนาเวลแล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาบสการะมากถ้าทำจิตเป็สมาธิสมาธิสูงเท่าไรมาาลาบมากเท่านั้นคำว่าลาบหรือว่าคำมารวยเป็นเครื่องจูงใจ <c oughs> เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้นั่นก็มีความขยันหมั่นเพียร <c oughs> และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น <c oughs> การทำมาหารได้การราบสการะมันก็มากขึ้นจริงๆนักนาเข้าก็มีหลายท่านเลยกันจิตของท่านวันนั้นก็เข้าถึงทิพย์จุาญาสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนตรัถนา <c oughs> <c oughs> นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าการฝึกทิพย์จุาญานี้เจ้าว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้ แล้วแตว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นทิศจุกุยานถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิศเบโกยานเหมือนกันก็เ,เหมือนกับคนที่เดินทางไปทางสายของทะเลแต่เ้าไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเลแต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไอทางสายนั่นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินมาหยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยคุยานแต่เนว่าวันที่สุดมันก็ต้องได้เพราะอะไรเพราะกําลังใจเข้าถึงอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เห็นว่าหมดเส็นแล้วพระเยขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดี ทำใดที่องค์สมเด็จพระชินา์สีบรมศาส,สดาส,สม,มาสัพพุทธเจ้าสมบุญแล้วขวัรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านจงได้รับผลนั้นตามที่องค์สมเด็จพระพู้มีพระพุทธเจ้าสมบุญแล้วนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี